สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยอยู่
ขอ ขออนุญาตดาราสาวกับพี่น้องบ่พอกันมาบ่พอกันจากมือสัว
ห้ามือ
เนาะ
เก็บ
คิดฮอดหมูหุ่มหุ่มบ่
เก็บทิศหนึ่งนมกระเทยนี่มันแบนบ่เหรอ
บ่บ่แมนอ๋อบ่ได้คือมันยิงปานนั้น
<laughs>
คิดฮอดหมูบ่ก็ไป
คิดฮอดคิดฮอดอันเบิ่งไลฟ์สดตลอด
ว่าแม่นไปอันว่าแม่นอันนั้นแล้ว
ว่าแหละ
ว่าแม่นอันหนีหลงแสงสีไฟซองลาแล้ว
คิดฮอดหมู่อยู่คิดฮอด
ทั้งเล่นนั่นห้างจะเล่นผู้เดียวกับเล่นบ่เข้ากันได้สู
เออมันนั่น อันไม่ยน้ำกันว่าอุ๊ยเป็นเงาๆเนาะซั่นว่ามันมันบ่คบกันเนาะ
เออ เอาไงว่าคนมันบ่ครบเนาะ
เออ
เออว่าเราปีหน้าก็บ่ครบ
ก็เล่น ฮะ <laughs> สิไปไสอีก อะไรพี่น้อง
จะได้ไปใส่ให้ยากป้ามื้อนี้มื้อนี้
เออเอาก็มานั่ง
มื้อนี้มาได้นางอันนั้นแท้
นั่งใส่นั่งพื้นปูนบ่
เออมาได้นางพื้นปูนพื้นเออแท้
เออเพิ่น อันจองที่ดีดี แต่ว่าไม่ยน้ำได้แยกกันเลยมื้อนี้สุดจะสินั่งข้างกันเด้
เอาที่แหละ
โอ้โอ้โอ้เรื่องของเลี้ยงบ่ นั่นล่ะ
ไปได้เว้าสุปีสุน้องฟังแหน่สปอยได้จักหน่อยบ่
โอ้อัน ดีเด้พี่น้องไปสามมื้อเราก็ไปเปิดโลกทัศน์เนาะ
อืม
มันก็สิ
เอาง่ายๆว่าไปเก็บประสบการณ์จากตรงนั้นมามาใช้กับตรงนี้
เก็บประสบการณ์เนาะ แม่นพี่น้องขาก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆพี่น้องขาขอบคุณหลายๆขอบคุณ
อืม
พี่พจน์อานนท์
ได้ได้ได้มีโอกาสไปเจอกับศิลปินแบบต้นฉบับ
ดารา ผู้ลางคนเราเห็นซี้เนาะเราเห็นในโทรทัศน์จั่งซี้แหมบัดนี้เราไปพ้อว้าย
ต่างๆ
อันนี้ผู้นี้ตั่วน่ะเราเบิ่งอั่น
เออ
จั่งอันหยังก่อนแม่น้อยน่ะแหมที่เป็นปอบ
เออแม่หน่อยแม่หน่อยเป็นปอบหยิบ
ปอบหยิบน่ะแหมโอ้
ในเรื่องเราก็เลยเป็นปอบหยิบบ่
เป็นปอบหยิบอันไปเบิ่งบัดนี้อั่น
บ่มีผู้อื่นแทนเราเลยเลยเนาะเพราะว่าคือ
แม่น คันสมมุติว่าเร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 าคิดว่าสูกูไปเห็นผีปอบจั่งซี้แหมข้อยสิเห็นแต่หน้าเลาเดะคันคนเว้าเรื่องปอบเรื่องหยังจั่งซี้แหมมันต้องเป็นหน้าจั่งซี้จั่งซี้แหมเอาอีหลี
เอาอันอันสถานที่ถ่ายทำมันไปถ่ายทำใส่บรรยากาศคือดีแท้
อันไทยอยู่อั่นหยังเกาะ น้ำตกตายายสระบุรีซั้นว่า
อืม
อันเขาเอิ้นหยังเกาะหมวกเหล็กบ่
มวกเหล็ก
มวกเหล็กบ่เขาเอิ้น
เออมวกเหล็กสระบุรี
แต่ข้อยอ่านถูกบ่ถูก
อันแล้วที่นี่นั่นพากันไปน่ะคือเลิกกองค่ำสุดประมาณกี่โมง
อ่า พี่พลเลาก็ถ่ายเรื่อยๆเดะถ่ายจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง ถ่ายไปเรื่อยๆ
เอาก็แสดงว่าหมู่เธอกับพากันนอนอยู่แน่นั่นหม่องเขาทายน่ะบ่
ในรีสอร์ทแม่นใกล้ๆกัน ก็ดีเดะ
เอาแสดงว่ากับพ่อพ่อสมมุติว่าบ่มีคิวกับหมู่หมู่มานอนอยู่ห้อง
แม่นเพิ่นก็สิบอกว่าตุ๊บตั๊บวันนี้หมดแล้วนะจั่งซี้แหม
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะข้อยก็สิไปนอนซี้แหม อั่นคันสมมุติว่า
อืม
อั่น แต่ว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นต้องสแตนด์บายไว้ตลอดอะ
แม่น
แบบว่า
เพราะว่าเอาเอาง่ายๆว่าหนังหนังที่พี่พศทำคือเป็นละครที่ไม่มีบท
บ่มีบท อั่นแต่ว่า
คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นคิดอิหยังได้ว่าเออซีนนี้คนต้อง
อืม
จั่งซี้ก็ต้องเข้ามา
เราต้อง เราต้องสแตนด์บายไว้ อั่น ไปเจ็ดโมง แต่งหน้าแปดโมง ได้เล่นบ่ายสาม
เออ
ก็มี
เออ
ก็แล้วแต่
สะพอเนาะ
อือ
<laughs>
แล้วแต่มื้อ อั่น มื้อแรกไป ได้ถ่ายสองซีน
เออ
ซีนแรก ซีนแรกบ่ายสาม
เออ
ซีนแรกบ่ายสาม
ซีนที่สอง
ซีนที่สอง สองทุ่ม
เออ แต่ก็รอได้
แต่ว่าไปแต่เจ็ดโมงแต่ก็รอได้เพราะว่า
แต่ก็รอได้ เราไม่หนหวยเนาะ
เออ มันสบายแรงแหม
<chuckles>
สบายชนิดที่แบบว่า อั่น กับข้าวกับน้ำก็สแตนด์บายไว้เต็มจั่งซี้แหมพี่น้อง
ก็ป๊าดตุ๊บตั๊บก็คือกินตลอด
กินตลอดอีหลี
<chuckles>
ตำ ข้อยตำบักหุ่งให้เขากินแหมอยู่หั้นน่ะ
ติ
แม่น อั่น คนอีสานบ่ค่อยมีเนาะอยู่หั้นน่ะ บัดนี้ อั่น เขาก็เลยถามว่าผู้ใดตำบักหุ่งได้ ตำบักหุ่งได้จั่งซี้น่ะ ข้อยก็เลยตำ
อีก้องคือบ่เป็นแม่ครัว
อั่น อีก้องบัดแรกว่าสิไปดูแลข้อยนั่นล่ะ พอไปฮอดแล้ว อั่น เพิ่นก็มีผู้ดูแลแต่ละแผนกแหม
เออ
อั่น พี่คนนี้ดูแลตุ๊บตั๊บนะจั่งซี้แหม ก็เลยว่า เอ้า เอาก้องกลับไปเลยไปนอนโลดไป
อ๋อ
<laughs>
โอ้ก็เลยก็เลยให้ก้องไปนอนท่าอยู่ห้องเลย
แม่น ดีคัก ก็เห็นดาราเห็นได้
อืม ไปอีกมื้อใดเกาะ
น่าจะหลังปีใหม่ซั้นเพิ่นว่า
เออ พี่น้องจะได้กับฝากติดตามผลงานตุ๊บตั๊บแน่
เออ
อ่า ได้อยู่ในจอแก้วก็บ่ลืมแม่นบ่ก็ก็บ่ลืมอ่าเวทีหมอลำแม่นบ่คือแม่นว่าถ่ายได้ถ่ายหนังแล้วสิไปเตลิดเปิดเปิง
แม่น อั่น หมอลำนี่มันอยู่ใน
มึงอีอีนี่มีแผน
หมอลำนี่มันอยู่ในสายเลือดพี่น้องค่ะ
พี่น้องอีนี่มันมีแผน <laughs>
หมอลำนี่มันอยู่ในเส้นเลือดดำแล้วพี่น้องค่ะ มันซึมซับแล้วพี่น้องค่ะ
บ่เส้นเลือดแตกก็มี <chuckles>
อั่น อิหยังก็บ่ม่วนส่ำหมอลำดอกพี่น้อง อั่น
เออ
เสียงลำเสียงเพลงเนาะ มันอยู่ในจิตวิญญาณแล้วเนาะพี่น้องค่ะ จิตวิญญาณนักแสดงเนาะ
อืม
ว่าจั่งใด
อันนี้กำลังเขียนคิ้วพี่น้อง
เออ
ใส่แนวระบายเอา
แต่งไปซั้นล่ะพี่น้องค่ะ งูงูปลาปลา
อาพู้นน่ะ
เออ
เออเออ
แต่ว่าเอื้อยว่าเลาแต่งหน้างามเดะพี่น้อง อั่น สมัยแต่กี้เลาไลฟ์ เลาไลฟ์ Facebook เนาะ ซุมื้อนี้เลาไลฟ์ TikTok แต่กี้เลาไลฟ์ Facebook มันขึ้นมาเราก็
เฟซบุ๊กคนก็บ่ค่อยเบิ่งเราแหม ความนิยมมัน
แม่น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 
มัน มันบ่ได้แล้ว
แต่ว่า อั่น TikTok มัน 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 มันกว้างกว่าเนาะ
อืม
มันกว้างกว่า อั่น Facebook เนาะ ผู้ใดกายไปกายมาเขาก็กดเข้ามาทักทายเราซั้นแหม
อืม มื้อนั้นพากันเมื่อยหลาย
TikTok
ฉันไปนอนหลับอยู่ห้องอัดพู้น พาพี่แพรไปเฮ็ดเพลง พาพี่แพรไปอัดเพลงก็เลยแบบว่าอ้าว
แน่ะ
<chuckles> ใส่สุดแล้วเด้อพี่น้อง
ว่าหนูเอาชนิดรูดเม็ดนะ
<laughs> เอาสนิทเลือดเม็ดกำลังสิมาถามว่า อันได้ถ่ายหนังแล้ว อั่นสิเซาไป
เออ
อั่น สิเซามาลำติรึจั่งใด
บอกคนไปเลยล่ะว่าเศร้า
<laughs> เซาจั่งใดน้อ
เอาความมึงบอกน้ำไอ้บางเว้นนี่แม่ล่ะ
อ๋อบ่ได้ว่าเที่ย
ว่าบ่ได้ว่าบอก
เอ้าคือขึ้นเสียงสูง
บ่ได้ว่า
ขอโทษกูล่ำผิดซะแล้ว
แท้
บ่ได้ว่าเที่ยเดะล่ะ <laughs> อั่น
<laughs> คือว่าบ่ได้ว่าจักเทื่อ
ไปถ่ายหนังก็เบิ่งหมู่ตลอดล่ะพี่น้องเบิ่งในไลฟ์สดว่าอั่น
เออ คิดฮอดหุมๆ แต่ว่าเราก็ต้องแยก แยก แยกประเภทงานเนาะ
เออ เพราะว่า อันหมอลำนี่
ก็คือจะงานหลักกับงานรอง
อันเฮาเพิ่นเฮาเพิ่นให้โอกาสเฮาเนาะก็ต้องหยิบไว้ไขว่คว้าไว้เนาะพี่น้องคือจั่งหมอลำนี่โอ๊ยมื้อนี้ฉันเล่นบ่ได้ว่ะฉันเล่นบ่ดีจั่งซี้
อืม ฟีลไม่ได้จั่งซี้บ่
มื้ออื่นแก้ตัวใหม่จั่งซี้แหมแต่ว่าหนังนี่มันบ่มีโอกาสได้แก้ตัวเด้อพี่น้องคันว่าเราเล่นต้องเต็มที่ภายในตอนนั้นเลยเด้อพี่น้องค่ะต้องแบบเมื่อยปานใดก็ต้องแบบ
เออ เออ ได้ออกลีลาแรงบ่
อืมออกฉากหนีผีข้อยเมื่อยหลายแม่
ติ <laughs> จะ
พ่อใหญ่พลอานนท์ว่า อั่นมึงต้องทำหน้าให้มันกลัวๆหน่อยซั่นว่า
เฮ็ดจั่งใดให้น่ากลัว <laughs>
<laughs> วันนี้คิดเห็นได้ไหมยิ้มกับพ่อใหญ่จิ๋วอันฉากอันแล่นหนีผีนะอันเอามึงต้องพูดอีสานนะซั่นว่าช่วยเนี่ยพ่อ
<laughs>
แม่ <laughs> ฉากฉากหนีผีเลยนะ
อยากไล่หลายนะ
อันนี้
เสียงตะเวนนะ
เอาตัวอะไรจะจังนั้นก็รับดอกเอามา
ไปที่รับก่อนกัน
เอามาสัมผัสกับพี่น้องก็เลย
เอาเลยล่ะบ่ได้มาหลายมือ
อืม
เออเก็บกดเนาะยอดพี่ยอดหมู่เนาะ
เออ เอาจั่งใดก็ฝาก ฝากหนัง
ฝากพี่น้อง อืม
เออ เรื่องหยังบอกพี่น้องได้บ่
ฝาก ฝากอีสานตุ๊ดซี่ก่อนเด้อพี่น้องครับ
อีสานตุ๊ดซี่ เออ มันเบิ่งยากเนาะ
ภายใน ภายในมกรานี่ล่ะเพิ่นเพิ่นจะมาฉายในโมโน
ช่องโมโน
โมโนแม็กนะครับพี่น้อง
โอ้โมโนแม็ก โอ้แม็กพิธีกรเนี่ย
โมโนแม็ก บ่แม่นอันนั้นพิธีกรระเบียบตัวนั้นมีโนแม็กมาโมโนแม็กพี่น้องขาอันให้เพิ่นออกไปโดนๆก่อนพี่น้องอย่ากลับมาลง
<chuckles>
TikTok เด้อ
<chuckles>
มันเป็นลิขสิทธิ์เด้พี่น้อง
เออ ลิขสิทธิ์ลิขหยัง
เออ ต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเพิ่นโมโนแม็ก
อ่า ละ เรื่อง เรื่องนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองคือเรื่องหยัง
หอแต๋วแตกแหกสัปยศพี่น้องขาเป็นหนังศาสตร์กระเทยเลยพี่น้อง
เออ คือบ่ว่าแหกสับปะรด
อ่ะสับปะรดมันแนวกินตัวนั้น
เออ ก็นั่นล่ะ
อันสัปยศนี่อันกระแสหนังกำลังมา
เออธี่หยดธี่หยดกับอัน อ่า อันนั้นกำลังมา
เออสัปเหร่อกับธี่หยดกำลังมาเพิ่นก็เลยหลายคนสงสัยว่าเอ้า
สัปหยดบ่
อันตุ๊บตับคือบ่ได้อันคือบ่ได้เล่นเป็นเจ๊แต๋วตอนเด็กน้อย
อืม
บัดแรกคือสปอยว่าได้เป็นเจ๊แต๋วตอนเด็กน้อยซั่นว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้องอันเพิ่นก็วางแผนแล้วล่ะว่าสิเฮ็ดเจ๊แต๋วตอนนี้เพิ่นก็ไปหาเดะเอกชัยผู้ใดน่าคือเอกชัยผู้ใดน่าคือโกตี๋ผู้ใดน่าคืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่นก็ไปหาบัดนี้เพิ่นก็พักไว้ก่อนเพิ่นก็เลยมาถ่ายอีสานตุ๊ดซี่ก่อนพอถ่ายอีสานตุ๊ดซี่แล้ว
อืม อืม เออ พักพักโปรเจกต์นั้นไว้ก่อน
อืมพอถ่ายอีสานตุ๊ดซี่แล้วแล้วหนังสัปเหร่อกับธี่หยดมาดังพี่น้อง
อืม
เพิ่นก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่
แม่น
เปลี่ยนแผนใหม่ที่จริงข่อยข่อยไปนับแล้วเด้หอแต๋วแตกมันมีมันมีเก้าภาคแต่ว่าพี่พจน์คือประกาศว่าสิบภาคสำหรับพี่น้องกาเอออะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง
เออ
นั่นล่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะฝากติดตาม
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ตุ๊บตั๊บอาจจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์นั้น
ในภาคที่เก้าเออ
อ่า
อาจจะสมมติว่าเฮ็ดภาคสิบกระแสดีเพิ่นอาจจะกลับมาเฮ็ดภาคเก้าจังซี่พี่น้องค่ะ
ฮะข้ามเลยติ
เออ เอออันที่จริงมันฮอดภาคแปดเด้ภาคแปดแล้วมันต้องเปลี่ยนภาคเก้าแต่ว่าเราผันว่าหอแต๋วแตกสิบพะนะ
อ๋อ เก้า เก้า เก้านี่คือพักไว้ อ้าวจั่งใดก็ติดตาม
<laughs> เขาเอิ้นว่า วางแผนระยะยาว
เออ
วางแผนแบบก้าวกระโดดนะคะ
ค่ะจั่งใดก็ฝากติดตามน้องตุ๊บตั๊บด้วยนะคะ
อ่าฝากให้ด้วยพี่น้องค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็เบิ่งแยงดูแลกันไปพี่น้องค่ะ
ผลงานหมอลำแล้วก็ผลงานจอแก้วโทรทัศน์พร้อมพี่น้องอื้อ
ค่ะ ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณช่องพี่เอมอรนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ